นะครับก็ ก่อนให้ดูแปรปกก่อนเนาะแปรปกแล้วก็กลุ่มตัวเลขเลขล่างเราก็ไม่ห่วงแล้วก็จัดเซตประมาณ7ตัว ถามว่าข้างบนเขียนอะไรใช่ไหม
ครับ
เขียนอะไรก็ ถ้าจะดูแนวทาง ที่ผมบอกว่า10งวดคือหลักหน่วยมา5 7 3 8 2 0 7 2 9 2ถ้าเราเข้า4หรือเข้า3เห็นไหม2 3 4ก็อยู่ตรงนี้
ครับ
8 6คือส่วนตัวผมก็ถ้าดูทางเดินของเลข3 2หลัก10มาตรงนี้ก็ได้3 2 7 8 7 7 7มาตกนี้ ก็เป๋มาทางนี้คือ ก็น่าจะเป็น3กับ4 คือเป็นตัวเป้าทีนี้ถามว่าการวิเคราะห์
อืม
ทางเดินปัจจุบันที่เรามองดูคือมันจะยาก ครับบิดนิดหน่อยก็เลขจะเป็นไปเป็นอีกตัวหนึ่ง นี่เราก็ต้องไปดู อีกทางหนึ่ง ซึ่งถือว่าโอเคอยู่ก็เราต้องไปดูอีกสไตล์หนึ่งคือ น่าจะเป็น อะไรเนาะเดี๋ยวให้ดูอีกนะนี่สังเกตดูง่ายๆให้ดูอีกอย่างคือมี20 ปีย้อนหลัง แต่เราจะมาช็อตสั้นๆเราจะพยายามหาช็อตสั้นมาอ้างอิงว่ามันจะเป็นไปได้ไหม เห็นไหม เริ่มจาก2 4 1 4 3 5 6นี่คือ หวยงวดนี้แต่เป็นย้อนหลังแต่ละงวด20 ปีทีนี้เรามาดูช็อตสั้น2 4 1 4 3 5 6 3ตัวนี้ออก3 1 1 3 1นะ3ตัวนี้ พอ5ตัวนี้ออก0 5 5นี่0 5 5พอเข้า6ตัวนี้ออก6 7แต่ออกเป็น9 6 10ปีที่แล้ว
อ๋อครับ
ทีนี้เราดูตัวต่อไป คือถ้าเขาออกมาทางนี้ออกทางนี้หรือออกซ้ายขวาถ้าปกติมันน่าจะไม่ตรงก็ออกข้างๆอะไรก็น่าจะเป็น3กับ4คือ6 7มาอย่างนี้รับ3 4แบบนี้เลยเห็นไหม3 4 2 3 4ก็อยู่ตรงนี้
อืม อืม
มันชัดเพราะว่าดูสังเกตออกตัวนี้ออก3 1 5 5แล้วมา6 7 6 7ออก2ทางเพราะว่าหลักหน่วยเขาจะเดิน2 6 2 1 5 7เห็นไหม1 5 7ก็ยังออก2ทางนะเห็นไหม นี่โยงเข้าศูนย์ได้ถ้าศูนย์มาเห็นไหม ถ้าศูนย์มาก็น่าจะอยู่เหมือนตัวเลขเหมือนกันกับตรงนั้น
อืม
หวยจะเข้าหลักหน่วยไม่6ก็4กับ3หลักหน่วย
อ๋อ
แต่เบื้องต้นผมจะเดาเป็น4กับ3เป็นหลักหน่วย
ครับ
เพราะถ้าดูสไตล์เดียวกัน2 1 5 7คืออันนี้มาคือหลักหน่วยปั๊บ ปีที่แล้วออก6 7ตัวต่อไปไม่4ก็3เป็นหลักหน่วยเห็นไหมมันชัดเจนไม่6ก็ได้
ครับ
ก็เหมือนกัน แต่สไตล์การหาไม่เหมือนกัน
อืม
นี่ส่วนตัวผมมองก็มองเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเอาอีกช็อตหนึ่งดูก่อน หัว4 1 1 6ใช่ไหม มันจะออก8 1 6 แล้วก็มาออก142แต่ว่าโยงขยงข้าม142ตัวนี้ออก142พอตัวนี้ออก131พอตัวนี้ออก055พอตัวนี้ออก967 67มันจะได้ออกได้สองทาง ทีนี้ถามว่า พอ7มาชนทางนี้ตัวต่อไปผมก็ต้องเดาว่า3กับ4 6ก็ไม่ออก ไม่ออก3ก็ออก4หลักมันคือจะสลับกันนะ2ตัวนี่ไม่4กับ3น่าจะแน่นอน ถ้าศูนย์ไม่แทรกนะ ถ้าศูนย์ไม่แทรกคือตัวนี้เลย3 3 4 3 4 3 2 3 4โซนนี้ ได้หรือจะ5 3 4ก็ได้ คือนี่มันก็อยู่ประมาณนี้ถือว่าตัวนี้ถ้าศูนย์ไม่เข้าก็อยู่ประมาณนี้นะ อธิบายถ้าใครแคปได้ก็แคปลองไปไล่ดูนะครับอยู่ประมาณนี้ แคปไปดูเพราะว่านี่เป็นแนวทางที่เรามองดูตัวเลขเชื่อมโยงกันเฉยๆแม่นไม่แม่นไม่รู้แต่ว่าการคาดเดาก็อยู่ประมาณนั้น ถือว่ารวมทั้งแปรปกอะไรก็รู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะครับก็ถ้าไม่คิดมากก็ ไปดูลักษณะของแปรปกเรามันก็ถือว่าเป็นพื้นฐานแล้ว คือจุดแรกคือล่างเราไม่ห่วงแล้วคือมี7ตัวใครจะชอบตัวไหนก็ว่าไป ถ้าโซนบนก็น่าจะประมาณตัวนี้ แต่ถ้ามีศูนย์แทรกเราก็มาจับตรงนี้เบื้องต้นเอา02 03 04เลยก็ได้ จับง่ายๆก่อนถ้าไม่ชอบก็05 06 07 0อะไรก็ได้ ถ้าศูนย์เข้าแทรกมี2สไตล์คือ ตัวนี้เป็นตัวหลักแล้วก็ ตัวรองคือมีศูนย์แทรกนี่ต้องมองสองมุมประมาณนี้นะหวยวันนี้ผมจะมองไปยังลักษณะนี้ แต่โดยเนื้อแท้คือขอให้ถูกสักตัวก็พอแล้ว ถูกสักจุดก็พอแล้วนะอยู่ประมาณนั้นก็ อยากนำเสนอเท่าที่รู้ จะออกไม่ออกคือเราไม่รู้หรอกเพราะว่าหวยคือมันลูกกลมๆเนาะ พอหมุนกว่าจะตกลงมาคือเราก็เป็นการคาดเดาอยู่ถูกไม่ถูกคือไม่รู้แต่ว่า เราก็พยายามศึกษาพยายามเก็บเล็กเก็บน้อยลองดูว่าเป็นไปได้หรือเปล่า มันก็ ขึ้นของขึ้นมันก็อยู่กับวาสนาเราด้วยดวงเราด้วยนะ สุดท้ายมันก็อยู่กับดวงด้วยว่า มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าดวงเราจะขึ้นหรือเปล่าถ้าดวงเราขึ้นเราก็จับอะไรก็แบบ ถือว่าได้เลยอ่ะอยู่ประมาณนี้เนาะ คือของผมนี่ไม่แนะนำให้หักโหมนะซื้อไม่หักไม่ให้ทุ่มไม่ให้อะไรคือให้คิดเอาเองว่า สมควรจะซื้อหรือเปล่า ตัดสินใจเอาเองว่ามันจะเป็นตัวไหน คือเราจะชี้นำให้เฉยๆแต่ไม่เน้นว่าอยู่ประมาณนั้นประมาณนี้ เพราะว่าการเน้นบางครั้งเราก็จะพลาดอยู่เพราะมันจะเหลื่อมกันนิดหน่อย จะสังเกตดูดีๆก็จะเหลื่อมนิดหน่อยถ้าไปคอมเมนต์เกินไปเนาะเราต้องมีกัน ทีนี้เลยให้แนวทางว่างวดนี้น่าจะกันศูนย์ไว้ไปลองไว้ถ้าใครชอบศูนย์ก็เต้นลองไว้ แต่ตัวเดินหน้าเราก็จะมี6กับ3กับ4เป็นน่าจะเป็นหลักหน่วยนะ แต่รู้สึกหวยเขาจะซ้อนกันอยู่ใกล้ๆตามที่ผมนำเสนอไปอยู่ประมาณนี้เนาะ ขนาดค่อนข้างน่าจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตัวเก่าก็ออกได้ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ คือไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยออกอะไร แต่เราก็พยายามจะเสาะหาเนาะ บวกเซนส์บวกแนวทางคนฝันแม่นบ้าง หรือ เซนส์ที่แบบ เซนส์ของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะถ้าว่างวดนี้ถามว่าเกี่ยวอะไรไหม ถ้าดวงเปิด ผมต้องวัดว่าถ้าดวงเราเปิดแล้วก็ เมื่อที่แล้วผมก็มองไปที่บ้านเพราะว่าปกติบ้านเลขที่ผมน่าจะมางวดนี้ไปชิงออกงวดที่แล้วก่อน นี่ผมก็คาดเดาว่าน่าจะเกี่ยวกับเลขรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์นี่ต้องเกี่ยวนะราศีผมมันต้องเกี่ยวกับ บ้านเลขที่เลขรถเบอร์โทรศัพท์อะไรจะเกี่ยวเพราะว่า ดูการเชื่อมโยงครับ7268ท้ายโทรศัพท์ก็72มาก่อน ก็ที่สิ่งที่เหลือที่คาดเดาไว้ก็โอเคนะแล้วเลขรถอีก ทะเบียนก็432มอไซค์อ่ะ ถ้าไปเชื่อมถ้าศูนย์ก็น่าจะไปฝั่งรถยนต์กับมอไซค์อีกคันหนึ่ง1039นี่ก็เลยนั่งคิดเหมือนกัน ว่าโชคเราจะมายังไงก็ สุดท้ายก็ต้องมันต้องอยู่กับตัดสินใจแต่ละคนว่าจะเอาตัวไหนอ่ะ คือผมจะไม่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนแต่ว่าแนวทางผมจะชี้ให้หมดแล้ว นอกนั้นแล้วแต่ชอบนะจัดถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านเนาะ เพราะว่ามันไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยจะออกอะไร คือมันอยู่กับดวงด้วยของมันนี่ถ้าจับถูกก็ถือว่าฟุกไป ก็นี่แหละตามแปรปกก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ถือว่าชัดเจนอยู่ นะครับ จะเป็นออเดอร์ตัวเลขก็ ที่ชอบก็เลยจับไว้นะครับอยู่ประมาณนั้น ลองดูเนาะ ถือว่าประมาณนี้แล้วก็ข้อมูลน่าจะมีขนาดนี้ก่อนเนาะเดี๋ยววันหลังก็คอมเมนต์กันอีกว่าจะเป็นอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวก็ว่ากันอีกว่าบางครั้งก็ต้องใช้เวลานะการค้นคว้าของเรา บวกเซนส์บวกทางบวก หลายอย่าง ตัวเลขไม่ใช่มันจะได้มาง่ายๆคือเราต้องค้นว่าเซนส์เรามายังไง น่าจะจับทางถูกหรือเปล่า หรือฝันเราจะแม่นหรือเปล่าเราต้องจับไปอย่างนี้ต้องเอามาบวกกัน จะจับทิศถูกไหมถ้าเป็นไปได้ ถ้ามันเข้าเซนส์แรงก็ถือว่าโอเคนะถ้าเซนส์เบาก็จะ เหลื่อมๆนิดหน่อยอยู่ประมาณนั้นนะตามมุมมองผมอะ ก็ พยายามมองดูนะครับเขาคนที่ไม่เข้าใจก็พยายามฟังคลิปเยอะๆแล้วจะรู้แต่ถ้ามันจะจ้องเอาตัวเลขตัวเดียวมันยากเหมือนกันนะ คือต้องฟังคลิปเยอะๆพื้นฐานมันจะมีอยู่ ก็ให้ดูนะครับมุมมองที่ผมมองไปนะถือว่า ป้อนไปแล้วล่ะใครเดาถูกก็โอเคไปก็ประมาณนี้เนาะ ลองดูวันหลังเดี๋ยวเขามาว่ากันใหม่อีกเพราะว่าต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย เผื่อจะได้อะไรดีๆเนาะค่อยว่ากันอีกเนาะประมาณนี้เนาะ โอเคจ้ะ
ครับเพื่อน FC วันนี้ก็นะครับก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง เราค่อยมาตามลุงป๋องเป็นระยะระยะนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับโชคดี ชาแนลด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆก็โชคดี ชาแนลก็จะนำเสนอตลอดนะครับ วันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ